นะ นะครับอันแรกเลยครับทำไมเราต้องขยับครับก็อย่างที่ว่าครับเพราะร่างกายเรานะครับให้ออกแบบมาในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับไม่ได้ให้ออกแบบมาในอยู่ลักษณะที่ อยู่กับที่นะอยู่นิ่งนะครับงั้นถ้าเราเห็นนะครับหรือว่าเราคุ้นเคยครับตั้งแต่ตอนที่เราเด็กๆเลยเนี่ยเด็กๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมทางกายหรือว่ามีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเยอะครับแต่พอเราเริ่มโตขึ้นมากๆขึ้นมากๆขึ้นเนี่ยมันอาจจะถูกจำกัดด้วยในเรื่องของตัวภาระนะการทำงานอะไรต่างๆนะหน้าที่การทำงานอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็เลยทำให้เริ่มมีเรื่องการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวที่ลดน้อยลงเพราะงั้นพอเราโตมากขึ้นโตมากขึ้นนะครับเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยเราถึงต้องไปหาวิธีหนึ่งนะครับก็คือเรื่องการออกกำลังกายที่เพิ่มเติมนะครับเพราะอย่างสมัยตอนที่เราเด็กๆหรือว่าช่วงอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราบอกโอ้โหเรา อะไรนะมีครบอยู่แล้วครับทั้งในเรื่องของกิจกรรมทางกายและทั้งในเรื่องการออกกำลังกายนะครับงั้นตัวพวกนี้บางทีก็เราคงต้องให้เหมาะสมนะครับ นี่ก็มาดูอีกนะครับ ในชีวิตประจำวันน่ะถ้าเราไล่เห็นนะครับจริงๆมันมีหลายอย่างครับที่เราสามารถที่จะใช้ในเรื่องของร่างกายหรือว่าใช้ให้มันสอดคู่กับการออกกำลังกายได้หรือบางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะครับแต่เราก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันนะครับให้มีเรื่องของกิจกรรมกายที่เพิ่มมากขึ้นได้นะครับไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการนะครับเดินทางนะครับอะไรต่างๆที่ง่ายเนี่ยที่บอกว่าเมื่อสักครู่นะครับซื้อของไปหาเพื่อนไปทำธุระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแทนที่เราที่ใกล้ๆหรือว่าที่เราสามารถที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเองได้นะเราก็อาจจะลดนะครับพวกนั้นนิดหนึ่งแล้วใช้ร่างกายที่มากขึ้นนะครับหรือว่าบางที่ที่มันต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเราจักรยานได้เราก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินก็ได้ครับนะครับไล่ไปนะครับจริงอยู่ครับบางอันในเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมมันอาจจะไม่ค่อยเอื้อนะครับเพราะว่าอย่างถ้าเราดูใช่ไหมครับถ้าอย่างต่างประเทศเนี่ยการไปทำงานนะฮะสามารถขี่จักรยานไปได้นะครับโอ้โหใส่สูทผูกไทไปได้อย่างดีเลยเข้าไปถึงที่ทำงานเหงื่อก็ยังไม่ออกเท่าไหร่แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยโอ้โหอาจจะต้องอาบน้ำใหม่เลยเปลี่ยนชุดซึ่งอันนั้นก็คือในเรื่องของความแตกต่างกันเพราะงั้นเราก็คงต้องทำให้เหมาะสมนะครับบางอย่างนะครับในตัวพวกนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเราก็สามารถที่ปรับเปลี่ยนได้ครับนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างถ้าเกิดว่าโอเคเราอาจจะ ไม่สามารถที่จะเดินทางจากที่บ้านไปที่ทำงานได้นะเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนครับพอไปถึงที่ทำงานปุ๊บแทนที่เราจะใช้ลิฟต์ใช่ไหมครับเราก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ขึ้นบันไดลงบันไดแทนนะครับเรื่องพวกนี้ก็จะแล้วก็ไม่ใช่ชั้นสูงมากนะฮะเราก็อย่างน้อยเราก็จะมีกิจกรรมทางกายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นในหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราก็สามารถที่จะปรับขึ้นได้ในเรื่องของตัวพวกนี้ นะครับอันนี้ก็ตัวประโยชน์ครับประโยชน์เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อสักครู่นะครับอาจารย์หมอชัยรัตน์ก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันมีหลายด้านครับแต่เรามองเป็น3ด้านหลักๆเลยนะครับในเรื่องของตัวร่างกายด้วยจิตใจด้วยอารมณ์ด้วยนะครับ ผม จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผมนะครับจริงๆแล้วตัวตามหลักการอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็อยากให้เวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพนะครับคงไม่ใช่แค่ร่างกายที่มีการพัฒนาขึ้นอย่างเดียวหรือว่าดูดีขึ้นอย่างเดียวนะครับอันต่อไปก็คือในเรื่องของจิตใจด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของอารมณ์ด้วยครับ ตรงนั้นยังไงครับเราลองง่ายๆครับถ้าเราออกกำลังกายใช่ไหมครับแล้วเรายังเป็นคนที่หงุดหงิดอยู่นะครับเรายังเป็นคนที่แบบขี้โมโหนะครับอะไรพวกนี้อยู่อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่แล้วครับถ้าเกิดเราออกกำลังกายได้เนี่ยมันน่าจะต้องปรับเปลี่ยนหมดใช่ไหมครับตัวสุขภาพก็น่าจะดีขึ้นนะครับในเรื่องของ สภาวะในเรื่องการลดความเครียดลงนะครับความกังวลลงพวกนั้นก็น่าจะต้องดีขึ้นนะครับเรื่องของการเข้ากับในเรื่องของสังคมก็น่าจะดีขึ้นเพราะงั้นในตัวพวกนี้มันถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรามีการขยับเขยื้อนหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยมันน่าจะต้องดีขึ้นนะครับอันต่อไปครับต้อง ถ้าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับอันนี้ก็สามารถที่ช่วยทุเลาหรือว่าช่วย คงสภาพไว้ได้หรือถ้าดีกว่านั้นนะครับก็ทำให้หายได้เลยนะครับรวมไปถึงอีกตัวก็คือในเรื่องของมันสามารถที่จะป้องกันได้นะครับบางทีเราอาจจะยังไม่มีปัญหานะเราก็สามารถที่จะป้องกันได้ครับยกตัวอย่างครับทุกอันนะครับตัวร่างกายเราเนี่ยบางทีก็จะมีช่วงอายุนะอายุตรงนี้ปุ๊บก็เริ่มจะมีเรื่องของความเสื่อมอะไรต่างๆแล้วแต่ถ้าเราดูแลนะครับดูแลร่างกายเราด้วยการออกกำลังกายหรือว่ามีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมนะครับอันนั้นก็สามารถที่จะยืดต่อในเรื่องของอายุการใช้งานได้นะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับหรือว่าอันที่มีความเสี่ยงต่อที่การเกิดโรคอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีการดูแลที่เหมาะสมนะครับมันก็จะสามารถที่จะยืดหรือว่า ลดปัญหาเรื่องความเสี่ยงพวกนั้นได้นะครับ ตัวการออกกำลังกายนะครับก็คงเน้นที่สม่ำเสมอนะครับบางท่านโหบางทีมีการโหมนะโหมก็คือมีความรู้สึกโอ้โหพอช่วงฉันมีเวลาปุ๊บฉันก็ออกกำลังกายเต็มที่เลยหลังจากนั้นก็ปล่อย ล้างลาไปเลยจริงๆแล้วการออกกำลังกายที่ดีก็คือสม่ำเสมอครับสม่ำเสมอนี่หมายถึงว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับไม่ใช่สม่ำเสมอก็คือโหยาวนิดนึงนะทุกเดือนอะไรไล่ไปอย่างเงี้ยนะครับพยายามภายใน1สัปดาห์นะครับควรมีความสม่ำเสมอนะครับไม่จำเป็นต้องติดกันก็ได้ครับแต่ให้มีความสม่ำเสมอครับอาจจะวันเว้นวันวันเว้น2วันนะครับให้มีความต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับ แน่นอนเลยผมว่าหลายท่านต้องรู้สึกครับเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ หรือว่าเรามีกิจกรรมทางกายอะไรต่างๆเราจะมีความรู้สึกว่าเรามีความทนนะครับหรือว่าความล้าเนี่ยการล้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะเริ่มช้าลงนะแทนที่เราทำงานสักพักแล้วเราทำงานสักพักเราออกกำลังกายสักพักแล้วมีความเหนื่อยมีความล้าโอ้แป๊บเดียวเนี่ยไม่ไหวละหมดแรงละพอถ้าเราทำอย่างประจำเนี่ยพวกนี้จะยืดเวลาออกไปครับแล้วก็จะ มีการคืนสภาพได้ดีขึ้นด้วยอย่างเช่นโอ้วันนี้เรายืนทำงานทั้งวันเลยทำงานอะไรที่หนักทั้งวันเลยนะครับแทนที่พรุ่งนี้เราจะรู้สึกว่าระบมเมื่อยนะเราก็อาจจะมีการฟื้นที่ได้ดีกว่าเดิมนะครับถ้าเรามีการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับอันต่อไปก็คงเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวเนี่ยผมอยากให้มองว่าเป็นทางอ้อมนะครับเพราะบางทีหลายท่านเนี่ยเรา ตั้งเป้าหมายเลยครับว่าถ้าออกกำลังกายก็คือเรื่องลดน้ำหนักแต่จริงๆแล้วผมว่าตัวเนี้ยนะพยายามให้คิดว่าเป็นผลพลอยได้ครับถ้าคุณออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับคุณมีการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งผลพลอยได้ก็คือการควบคุมน้ำหนักตัวก็จะดีขึ้นครับนะก็มีน้ำหนักที่เหมาะสมมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ช่วยลดเรื่องของพวกความเสี่ยงต่างๆโดยเฉพาะอย่างช่วงนี้เรื่องของโควิดอะไรต่างๆก็ลดเรื่องปัญหาเรื่องการติดเชื้อได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าบางท่านต้องการที่จะลดนะครับในเรื่องของตัว สูบบุหรี่อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะลดได้นะครับงั้นตัวพวกนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะประโยชน์ในเรื่องของการออกกำลังกาย